สวัสดีครับ พบกับต่ออีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับต่อจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปยลโฉมกับห้องตัวอย่างห้องใหม่ของโครงการ Ideo Q Victory นะครับ ห้องไซส์นี้นะครับเป็นห้องไซส์ สี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตรนะครับ เป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามาชมกันเลยครับ เข้ามาในส่วนแรกนะครับ ทุกๆท่านนะครับก็จะพบกับห้อง living room นะครับ ห้อง living room ห้องนี้ก็จะมีลักษณะหน้ากว้างนะครับ ในส่วนของตัวระเบียงนะครับ โครงการก็จะออกแบบมาเป็นตัว Double Balcony นะครับ ซึ่งตัวระเบียงนะครับจะมีสอง layer นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเปิดเป็นพื้นที่ใช้สอยได้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวระเบียงนะครับ ได้ใช้พื้นที่ใช้สอยแบบเต็มที่เลย เพราะว่าตัวโครงการนะครับเขาจะเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ในที่ส่วนกลางนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกอีก layer หนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถเปิดได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะหันไปฝั่งเซนจูรี่นะครับ แต่ชั้นนี้เป็นชั้นที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเลยตึกเซนจูรี่มาแล้ว วิวฝั่งนี้ก็จะหันเข้าถนนพญาไทนะครับ ก็จะมองเห็นตรงโซนตึกใบหยกด้านฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ด้านขวานี้นะครับ ก็จะเป็น สถานที่ราชการนะครับ อาคารที่พักต่างๆนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นตึกเตี้ยทั้งหมดนะครับสำหรับชั้น ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นวิวโล่งมากๆครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ความพิเศษนะครับ ก็จะเป็นห้องมุมนะครับ ซึ่งห้องมุมนี้นะครับ ก็จะสามารถ take view ได้จาก สามวิวเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น pantry ครัวนะครับ pantry ครัวห้องนี้นะครับ ก็จะแชร์พื้นที่กับห้อง living room นะครับ ก็จะประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยนะครับ ห้องก็จะดูกว้างดูโล่งนะครับผม เข้ามาด้านในนี้นะครับ ตรงไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องนี้ห้องนี้นะครับจะมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ แต่ห้องน้ำเขาใช้มากว้างมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีประตู Double Access ที่สามารถทะลุไปห้อง Master Bedroom ได้นะครับผม โครงการก็จะแถมตัว Rain Shower ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของห้องนี้นะครับ จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งจะสามารถประตูผ่านทะลุห้องน้ำได้นะครับ ห้อง Master Bedroom นี้นะครับ ก็จะเป็นวิวถึง สาม วิวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านนี้นะครับ ทิศเหนือนะครับ ก็จะมองไปเห็นตรงรถไฟฟ้าฝั่งอนุสาวรีย์นะครับ ส่วนด้านที่ face ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของในซอยรางน้ำนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิวโล่งทั้งหมดครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นวิวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ห้องนี้จะ take view เป็นวิวตึกใบหยกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น iconic ของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับผม จริงๆฝั่งนี้ก็คือวิวสวยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองระยะไกลนะครับ ก็จะมองเห็นตึกสูงในโซนอโศก โซนเพลินจิตนะครับ ก็จะเป็น skyline ของกรุงเทพเลยครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางเตียงนะครับ ซึ่งห้องนี้สามารถวางเตียง หก ฟุตได้สบายๆเลยครับ เดี๋ยวจะลองเดินรอบเตียงให้ดูนะครับ เรียกได้ว่าเดินรอบเตียงได้ไม่อึดอัดเลยครับ ข้างเตียงก็ยังสามารถวางเป็นโต๊ะข้างเตียงได้นะครับ เป็นลิ้นชักเล็กๆนะครับสำหรับวางโคมไฟหรือว่าชาร์จมือถือก็ได้ครับ ตรงนี้เขาจะบิวเป็นตู้ให้นะครับ อันนี้โครงการเขาไม่ได้ให้นะครับ แต่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับบิวตู้ก็วางลงตัวพอดีเลยสำหรับสามบานนะครับผม ถัดมาด้านนี้นะครับ ออกจากห้อง Master Bedroom นะครับ ด้านขวานะครับ เลี้ยวไปก็จะเป็นตัวห้องเล็กนะครับ ห้องนี้จะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็วางเตียงสามฟุตครึ่งได้พอดีเลยครับ สวยงามมากครับสำหรับห้องนี้ ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจรายละเอียดหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมอยากจะเยี่ยมชมโครงการก็สามารถติดต่อต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ทางเรามีห้องตั้งแต่ไซส์ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรเป็นห้องเล็กจนถึงห้องไซส์ใหญ่สุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ ตารางเมตรเลยครับผม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ